สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำหัวปลีชุบแป้งทอดกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี หัวปลี แป้งทอดกรอบ น้ำเย็นจัด น้ำตาลทราย พริกแกงเผ็ด ไข่ไก่ เกลือป่น ผงปรุงรส ใบมะกรูดซอยก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเรามาหั่นหัวปลีกันก่อนเลยค่ะ วันนี้เราได้หัวปลีมา1หัวค่ะ เราก็จะลอกเอาตรงกาบแข็งๆออก ตรงนี้เราก็ไม่เอานะคะ เราเอากาบที่แข็งๆทิ้งไปค่ะ ก็จะเหลือกาบที่อ่อนๆ ก่อนที่เราจะหั่นหัวปลีแช่น้ำนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยเราจะผสมน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยทำให้หัวปลีของเราเนี่ยขาวไม่ดำนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นส่วนหัวออกก่อนเราก็จะผ่าครึ่งเราก็จะหั่นนะคะ เป็นชิ้นบางๆค่ะ ชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วรีบเอาแช่น้ำมะนาวเลยค่ะเดี๋ยวเราแช่น้ำมะนาวไว้ก่อนค่ะ ในระหว่างที่เราแช่น้ำมะนาวเดี๋ยวเราไปผสมแป้งทอดกันเลยค่ะ แป้งทอดกรอบ วันนี้เราใช้แป้งทอดกรอบประมาณ 15 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยไข่ไก่1ฟอง น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่น ติดปลายช้อนค่ะ ผงปรุงรส ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ เราใส่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เราก็เติมน้ำเย็นจัดลงไปค่ะ เราผสมก่อนนะคะ ถ้าข้นไปก็เติมน้ำค่ะ ค่อยๆทยอยเติมน้ำเย็นนะคะ แป้งข้นนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ แป้งเราจะผสมข้นประมาณนี้นะคะ ให้เป็นเนื้อครีม อย่าให้เหลวมาก ถ้าเหลวมากเนี่ยเขาจะไม่จับที่หัวปลี เสร็จแล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ได้แป้งผสมเรียบร้อยแล้วเตรียมทอดเลยค่ะ ก่อนอื่นเราวอร์มน้ำมันให้ร้อนก่อนค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราจะนำหัวปลีที่แช่น้ำมะนาวไว้เนี่ยมาคลุกแป้งทอดกรอบแป้งแห้ง คลุกเสร็จแล้วก็นำลงไปชุบ แป้งที่เราผสมไว้ ทาให้ทั่วนะคะ คลุกให้ทั่วใบเขาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำลงทอดค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ชิ้นไหนสุกเหลืองทั้งสองด้านแล้วเราก็จะนำขึ้นมาพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันก่อนเลยค่ะ พอเขาเริ่มสุกเหลืองเป็นสีทองแบบนี้แล้วเราจะเร่งไฟแรงนะคะ เขาจะได้ไม่อมน้ำมัน แล้วก็นำขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ พักในกระดาษซับน้ำมันก่อนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หัวปลีชุบแป้งทอดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage เสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ